สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan อันมาเบิ่งอัน แฟนกับอ้ายพากันปลูกมะฮุ่งค่ะ ได้ต้นมะฮุ่งอันเบี้ยมะฮุ่งมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันเอามาปลูก เพื่อมันคืนว่างั้นเถอะ สวนหน้าบ้านแด่สวนหลังบ้านแด่ก็เต็มค่ะ อันนี้ก็วิถีบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ อ่ะให้ทุกบ้านมีความสุขเอ้ยในเสาค่ะ เพราะว่ายืนถ่ายแล้วมือมันสั่น อันนั้นลายตาเนาะค่ะเนาะ อันโชคดีกันมื้อใหม่วันใหม่นะคะเด้อ สดชื่นสดใสกันทุกคนเลยค่ะ